สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านใดที่สนใจการประชุมเชิงสารออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งจัดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียววันเดียวในวันเสาร์นะครับที่ สิบ เมษายน หกสิบสี่ นี้นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับสามชั่วโมงกว่าๆนะกับหัวข้อเรื่อง The Crash สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Deflation หรือ Inflation นะครับเงินฝืดหรือเงินเฟ้ออะไรกำลังจะมานะครับทิศทางราคาทองคำในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติจำนวนหนึ่งนะครับที่เขามองเห็นแตกต่างหลากหลายกันอะไรบ้างอย่างไรบ้างโอกาสศักยภาพนะของการเกิด The Crash นะครับราคาทองคำเป็นอย่างไรรวมถึงมุมมองบริการส่วนตัวผมนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้าการประชุมเชิงสารออนไลน์นี้มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยใช้เวลาสามชั่วโมงกว่าๆนะครับเนื้อหาแน่นนะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ผมเพื่อจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมก็ได้ฟังกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะพูดถึงนะในช่วงนี้ที่เรามองเห็นการสูงขึ้นของสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆนะครับผมก็ได้ฟังนะการโต้วาทีการดีเบตกันของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างๆซึ่งก็มีส่วนมากทีเดียวนะครับนะที่เขามองเห็นว่าใครนะต่อไปในอนาคตเนี่ยนะถือพวกเขาเรียกว่า paper นะพวกเอ่อ contract พูดง่ายคือเรานึกถึงนะครับว่าสินทรัพย์ในโลกใบนี้มันจะมีสินทรัพย์ที่แท้จริงซึ่งผมเรียกว่า real asset นะบางทีก็เรียกว่า physical asset คือมันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้เรานึกถึงเรื่องของบ้านนะที่อยู่อาศัยที่ดินเพาะปลูกนะครับเรื่องของรถยนต์ยวดยานพาหนะนะครับสิ่งที่เราจับต้องได้อย่างเช่นทองคำจริงๆนะครับสิ่งที่เราจับต้องได้เอาไปใช้จ่ายได้มี intrinsic value มีอรรถประโยชน์นะครับมี utility ของมันเนี่ยตามที่มันเป็นจริงสิ่งนี้ผมเรียกว่า real asset ไม่ว่าโลกนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเกิดสภาวะเงินฝืดเงินเฟ้ออะไรก็แล้วแต่เราก็ยังดำเนินชีวิตไปได้นะครับด้วยอรรถประโยชน์จากสินทรัพย์ที่แท้จริงเหล่านี้แต่แน่นอนครับความร่ำรวยที่ในโลกขนาดนี้กำลังพูดถึงก็คือสินทรัพย์ทางการเงินนะที่มันมีการถูกเติมเข้าไปเขาเรียกว่า inflate คือมีการเติมนะสภาพคล่องเข้าไปในสินทรัพย์ทางการเงินในช่วงตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับโดยนโยบายผ่อนคลายทางการเงินรอบแล้วรอบเล่าจาก คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม Operation Twist นะครับแล้วก็มา Unlimited คิว อี ทำแบบนี้นะครับไม่ไปทั่วโลกทีเดียวในบรรดาธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ต่างๆทำให้สินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยมันถูก inflate นะครับเติมลมเข้าไปซึ่งคุณฮาริเดนก็บอกแล้วนะครับทุกวันนี้สินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยมันโตไปถึง ห้าร้ อยยี่สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับ โดยประมาณ ก็มีทั้งเรื่องของ เอ่อ ที่อยู่ในหุ้น นะครับนะที่อยู่ใน real estate นะครับ อสังหาริมทรัพย์ ทั้งอยู่ในเรื่องของหนี้สินนะ พวกบอนด์ต่างๆนะครับ เอ่อ อยู่ในรูปของ เอ่อ อีกหลายอย่างนะครับนะที่เราเข้าใจว่ามันอยู่ในรูปของกระดาษ สัญญากระดาษ มันไม่ใช่สินทรัพย์ที่แท้จริง อาจจะรวมถึงเงินกระดาษด้วยนะครับ เพราะเงินกระดาษก็ถือว่าเป็น contract แบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาล เขาเรียกว่า Treasury Bond Government Bond ก็แล้วแต่นะ พวกนี้ก็เรียกว่ารัฐบาลเป็นผู้ออก รัฐบาลเป็นผู้ ออกเพื่อจะกู้เงิน นะ อาจจะเป็นนักลงทุนภายในประเทศ นักลงทุนต่างประเทศก็แล้วแต่ โดยที่คือหนี้สินนะของรัฐบาล หนี้สินสาธารณะนั่นเอง ลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าเป็น paper contract หรือเราบอกว่ามันเป็นสัญญากระดาษ มันใครที่รวย นะจากสัญญากระดาษแบบนี้บ้างนะลองไปเช็คดูใน portfolio สินทรัพย์การลงทุนตัวเองนะครับ ว่าเราเก็บสัดส่วนนะพวกไอ้ paper contract แบบนี้มากน้อยแค่ไหนนะอาจจะมี government bond นะครับ มี treasury bond นะมีพันธบัตรนะของรัฐบาลนะพันธบัตรของกระทรวงการคลัง อย่างในสหรัฐเนี่ยเขาเรียกว่า treasury bond นะครับ ก็เป็น พันธบัตรนะที่ออกโดยรัฐบาล นะออกในนามของกระทรวงการคลัง นะครับ รวมถึงมันยังมีบอนด์นะพันธบัตรที่ออกโดยเอกชนนะเขาก็เรียกว่า corporate bond นะออกก็แบบว่าออกมาเพื่อกู้เงินนะของบรรดานักลงทุนต่างๆดึงเข้ามา ก็คือผู้ง่ายส่งใบกระดาษนี่แหละครับ สัญญานี่แหละครับ ไปให้นักลงทุนถือไว้ ก็ถือไว้ สอง ปีก็มี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีก็มี ยี่สิบ ปีก็มี หลังๆนี่ออกถึงขนาดว่าถือไว้เป็นชั่วกัลปาวสานก็เรียกว่า perpetual bond ก็มี เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับ ผมก็ฟังบรรดากูรูนักวิเคราะห์พูดถึงในขณะที่สินทรัพย์ทางการเงินนะครับ ที่มันเฟ้อสูงขึ้นสูงขึ้น นะ เราจะเห็นว่าสินทรัพย์ทางการเงินที่มัน พองโตสูงขึ้นสูงขึ้น แต่แน่นอนนะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไปดูใน สัญญาที่เราถืออยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Treasury Bond Government Bond นะ Corporate Bond หรือแม้แต่หุ้นนะครับที่เราซื้อเนี่ย อย่างที่บอกนะ ก็คือเรา เราถือสัญญา เราไม่ได้ถือไอ้ตัว สินทรัพย์ที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งเหล่านี้มันขึ้น แต่เรายังไม่ขาย ก็แปลว่าเรายังไม่ได้มีความมั่งคั่งที่แท้จริงถูกไหม เราก็เรียกอันนี้ว่าเป็นเศรษฐีกระดาษ หรือเศรษฐีสัญญากระดาษกระดาษก็ได้ แน่นอนครับในช่วงเศรษฐกิจที่มันดีนะ มันไม่เกิด collapse นะ ไม่เกิด crash เนี่ย คนก็รวย แต่รวยด้วยสัญญากระดาษเหล่านี้ แต่ในไม่ช้าไม่นานนะครับ ถ้า มุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์มองว่าถ้ามันเกิด financial earthquake ครั้งใหญ่ หรืออุบัติเหตุทางการเงินก็แล้วแต่ เกิด big crash อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งขณะนี้เราก็เห็นสัญญาณนะครับ ไม่ใช่ไม่เห็น เราเห็นสัญญาณการเขย่า แรงกดดันจากยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสิบปีที่พุ่งสูงขึ้น บ่งบอกถึงว่านักลงทุนเนี่ยมองเห็นนะครับว่าเงินเฟ้อกำลังจะมาคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะมา ก็เลยเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสิบปีออก ยิวมันเลยพุ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อยิวพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันก็เป็นการบอกเหมือนกันว่ามันไปกดดันในตลาดทุนตลาดหุ้น ถ้ามันยังขึ้นสูงไปเรื่อยๆไม่หยุด ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟองสบู่อาจจะแตกได้นะครับ นั้นเมื่อฟองสบู่แตกนี่แหละครับ ถึงบอกว่าระวังนะครับ เศรษฐีสัญญากระดาษทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นในหุ้นเอง ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตร รัฐบาล พันธบัตรเอกชนนะครับ หรือแม้แต่นะผู้ที่ซื้อทองคำแต่ไม่ได้ซื้อ physical gold นะ ไม่ได้ถือทองคำจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เหรียญทองคำที่เรียกว่า gold coin หรือว่า เอ่อ gold bullion นะ ก็คือทองคำแท่ง ไม่ได้ถือจริงๆนะ แต่ถือ paper gold เช่นไปซื้อ ในลักษณะของกองทุน ทองคำนะ ที่เขาเรียกว่า เอส พี ดี อาร์ จี แอล ดี พวกนี้นะครับ มันการที่ไปซื้อ กองทุนทองคำไม่ได้บอกว่าเราถือทองคำนะ แต่ว่าเขาเราไปซื้อคล้ายๆซื้อหุ้นของเขาอะนะครับ หน่วยกองทุนของเขาอะนะ ซึ่งก็ธรรมดาก็จะขึ้นลงนะครับ สอดคล้องใกล้เคียงกับราคาทองคำที่เป็น physical gold เพราะบรรดากองทุนเหล่านี้นะ ต้อง ไปซื้อทองเข้าเก็บ นะ ใน ในกองทุนเขาอะ หรือขายออก เพราะฉะนั้นถ้าในภาวะปกติ นะ ยังไม่เกิด real crash นะ real panic real fear เนี่ย แน่นอนผู้คนก็โอเคครับ สัญญากระดาษ ก็ยังทำงานของมันต่อไป นะ เราก็อาจจะนะครับ น่าสนใจ แต่ว่าเราไม่ได้ถือ physical นะ ไม่ได้ถือ real asset จริงๆนะ นะ ที่บรรดาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นเศรษฐี รวย นะ เป็นเศรษฐีที่รวยสัญญากระดาษ เพราะ เพราะว่ามัน มันยังไม่ได้บอกว่า มันจะถือครองจริงๆ ถือครองสัญญากระดาษ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิด financial earthquake เกิดแรงกดดันขึ้นมา ซึ่งขณะนี้เรามองเห็นเหมือนกันถึงความไม่แน่นอน โอกาสศักยภาพของการแผ่นดินไหวทางการเงินใหญ่ ในปี สอง ปีนี้นะครับ มันหนึ่งถึงบอกนะครับว่าระวังนะเศรษฐีสัญญากระดาษเนี่ยอาจกลายเป็นคนยากจนได้ในไม่ช้าได้เหมือนกันนะครับ ถ้าออกไม่ทัน ออกจากหุ้นไม่ทัน ออกจากพันธบัตรไม่ทัน นะครับ ไม่ได้กระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่แท้จริง นะนึกภาพนะที่ผมพูดถึงสินทรัพย์ที่แท้จริง คือไอ้ที่เราต้องใช้อรรถประโยชน์ที่แท้จริงของมัน utility ที่แท้จริงของมัน ประโยชน์ที่แท้จริงของมัน เช่นบ้านใช้อยู่อาศัย ที่ดินเพาะปลูกใช้ในการประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารการกินนะครับ แล้วก็ในเรื่องของที่ดินเพาะปลูกในเรื่องของยวดยานพาหนะเราใช้จริงๆ ไม่ว่าจะเกิดเงินฝืดเงินเฟ้อ มันสัญญากระดาษอีกตัวหนึ่งก็คือเงินสดนะอย่างมุมมองของคุณเรดิโอก็มองว่านะครับ cash is trash ก็คือเงินสดเป็นกระดาษ แต่แน่นอนนะในช่วงเงินฝืดอะเงินสดยังไม่ใช่กระดาษ แต่ถ้าในช่วงเงินเฟ้อนะครับ hyperinflation อย่างที่เราเห็นใน Weimar Republic นะครับ สาธารณรัฐไวมาเยอรมันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ หรืออย่างในเวเนซุเอลาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาหรือซิมบับเว เมื่อเกิดเงินเฟ้อใหญ่โตมโหฬารเรียกว่า hyperinflation เนี่ยเนี่ยครับ เงินกระดาษที่เรามองเห็นก็คือเป็นสัญญากระดาษประเภทหนึ่ง Fiat currency เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ถือเงินสดเยอะๆ ถือสัญญากระดาษเยอะๆนะไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรนะของอะไรก็แล้วแต่รัฐบาลเอกชนนะครับ หรือหน่วยกองทุนทองคำนะก็เรียกว่า paper gold นะเป็นทองคำกระดาษเนี่ยเราไม่ได้ถือของจริงนะมันถ้ามันเกิด real crash real panic real fear แน่นอนครับ สิ่งที่จะช่วยเราได้ อาจจะไม่ใช่ตัวสัญญากระดาษ contract เหล่านี้นะครับ มันขณะนี้เราจะเป็นเศรษฐีรวยสัญญากระดาษได้นะครับ แต่เราก็ตอบไม่ได้นะ เพราะเราอาจจะกลายเป็นคนยากจนได้ในไม่ช้าไม่นาน ถ้าสัญญาต่างๆเหล่านี้มันเกิดการบิดเบี้ยว บิดเบือน หรือว่ามันไม่มีค่าไม่มีความหมาย ผมจึงบอกให้กระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่แท้จริงก่อนจะสายนะครับ ไม่ได้แปลว่าท่านถือพวกนี้ไม่ได้นะ ผมก็ถือเงินสด ซึ่งถ้าในภาวะเงินเฟ้อเงินเฟ้อหนักๆเงินสดก็จะด้อยมูลค่าลงเช่นกัน แต่เงินสดก็ช่วยเราในช่วงภาวะเงินฝืด เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการด้วยสติปัญญาในสินทรัพย์ทั้งหลายที่เป็นสมมุติของโลกใบนี้นะครับ เพราะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมา เพราะว่าเศรษฐีรวยจากสัญญากระดาษวันหนึ่งก็อาจจะกลายเป็นคนยากจนได้ในไม่ช้า ถ้ามันเกิดการไหวทางการเงิน เกิดการ crash collapse ลงมา ซึ่งสัญญาณเห็นมันมีอยู่ จึงควรกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่แท้จริงก่อนจะสายนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ